สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ พบกับรายการ B-NEWS Special อีกแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้อันอันก็ยังคงอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะคะ แต่เราย้ายสถานที่ย้ายเมืองตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยาม่าค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองเล็กๆนะคะ แถวแถว เขาเรียกว่า Japan L นั่นเองก็ถือว่าเป็นเมืองที่สงบนิ่ง และตรงนี้อันอันอยู่ที่สะพานข้ามแบบข้ามแม่น้ำเล็กๆนะคะ อยู่หน้าบริเวณศาลเจ้า แต่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูนะคะ แต่รวมถึงนะคะเรื่องราวข่าวสารของเราก็ยังคงมีเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมแหมมาเที่ยวไกลขนาดนี้จะไม่คิดถึงได้ยังไงอะเรามาเข้าถึงข่าวแรกกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้แหมไม่อยากจะบอกเลยอะก็ไม่อยากจะเปิดเผยสักเท่าไหร่นะสำหรับแอปพลิเคชันใหม่ที่เขาบอกว่า ถ้าใครอยากจะแอบแฟนพากิ๊กไปเที่ยวชิ่งเพื่อนนี่เขาบอกว่าทำได้แล้วนะจ๊ะตอนนี้จะเป็นยังไงเราไปดูแอปพลิเคชันนี้กันเลยจ้ะไปเลย
Clock แอปหลบแฟนหนี กิ๊กชิ่ง
Всем нам время от времени хочется побыть в тишине и спокойствии,
เพื่อน ง่ายๆด้วยปลายนิ้วค่ะ
чтобы никто не знал, где мы находимся, и никто нас не дергал.
สำหรับผู้ ใช้งานบนมือ ถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต นะคะไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า
Да и встречи с нежелательными людьми никогда не приносят радость.
iOS ก็ตามคงจะ
И в этом сумасшедшем мире гаджетов все это так сложно осуществить.
รู้จักกันดี กับฟีเจอร์ สุดเจ๋งที่ติดมากับ เครื่องอยู่แล้วค่ะ
Где бы ты ни был, вездесущие Инстаграм и Foursquare практически следят за тобой,
นั่นก็คือ Location Service หรือว่าโปรแกรมแจ้งพิกัดตำแหน่งของ
если ты, конечно, активно их ведешь.
ผู้ใช้งาน
Но теперь у вас есть возможность предусмотреть все нежелательные встречи.
ใช้ ควบคู่ กับแอปพลิเคชัน Social Network อย่าง Facebook
С помощью приложения Cloak Incognito Mode for Real Life для iOS вы можете скрыться ото всех вместе и конкретно от кого-то совсем неприятного.
Foursquare และก็ Instagram เป็นต้นนะ คะ แต่ วันนี้ค่ะเรามี อีกหนึ่งแอปพลิเคชัน ที่สามารถ ควบคุมการ ใช้งานแอป
Опять-таки, если эти люди часто пользуются социальными сетями.
โซเชียลดังกล่าวนั้นได้ เหมือนกันเลย กับ Clock นะ
Режим инкогнито в реальной жизни –
คะซึ่ง แตกต่างกันตรงที่
вот девиз приложения, которое мы любовно окрестили Anti-Foursquare.
ว่าเอาไว้ แจ้งเตือนความเคลื่อนไหวของเพื่อนๆทุกครั้งที่มีการเช็คอินผ่านแอป
И для того, чтобы определить местонахождение ваших <clears throat> друзей, с которыми вы не желаете видеться,
Clock เป็นแอปพลิเคชันโซ เชียลเน็ตเวิร์กที่มี ความสามารถ เฉพาะตัวไม่เหมือนใครค่ะ
сервис отслеживает их местоположение из профилей Foursquare и Instagram.
เนื่องจากตัวแอปสามารถแจ้งเตือนบุคคลที่เราไม่อยากพบ
Вам достаточно добавить на выбор один из своих аккаунтов в этих соцсетях,
หน้าหรือว่า ต้องการหลบหลีก ภายในรัศมี 500 เมตร นั่นเอง
как тут же вы видите всех своих друзей и подписчиков на карте.
จากการ ตรวจจับของ GPS ทุกครั้งนะ คะที่มีการเช็ค
А можно отметить и кого-то одного, чтобы отслеживать его перемещение.
อินผ่านแอป Instagram หรือว่า Foursquare
Конечно, идеальной точности добиться сложно, поскольку люди не отмечаются каждые 5 минут, но тем не менее, в зависимости от времени отметки вы можете примерно просчитать их местонахождение и избежать встреч.
ด้วยการดึงข้อมูล ระบุตำแหน่ง บรรดาเพื่อนๆของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ใครที่ไปเช็คอินอยู่แถวไหนหรือไม่ก็ตาม หรือ ว่าอยู่ตรง กันข้าม แต่ถ้าหากว่าผู้ใช้เนี่ย
Технология задействована не в первый раз.
ไม่ต้องการ ให้คนเหล่านั้น รับรู้ว่าเราอยู่
Несколько лет назад был создан сервис Hell is Other People.
ไหนนะคะ ก็สามารถทำได้ เช่นกัน
Он работает примерно так же, как и Cloak, только всего на 3 километра.
ด้วย การเข้าไป ที่ตัวแอป Clock และทำการแตะไปที่ Face นะคะ เพียงเท่านี้ตัวโปรแกรม Social Network ต่างๆเนี่ย
Вездесущие Instagram и Foursquare практически следят за тобой,
ก็ไม่สามารถ จะทำให้คนเหล่านั้น
если ты, конечно, активно их ведешь.
รู้หรือ ว่าเช็คอินหรือ ว่า
Но теперь у вас есть возможность предусмотреть все нежелательные встречи.
รู้ความเคลื่อนไหวของเราได้นะคะ งาน นี้ผู้ที่ใช้ งาน
С помощью приложения Cloak Incognito Mode for Real Life для
อุปกรณ์ iOS ที่มีความเป็น ส่วนตัวสูงเนี่ยบอกเลย
iOS вы можете скрыться ото всех вместе и конкретно от кого-то совсем Приятного!
ว่า ไม่ ควรพลาดค่ะคุณผู้ ชม
แอปพลิเคชันนี้เป็นยังไงล่ะคะ สนใจกันหรือเปล่า อันเชื่อว่าจะต้องมีคนสนใจเยอะแยะมากมายเลย แต่ก็ถ้าว่านะจ๊ะ คนเราเนี่ยเขาบอกว่าเปิดเผยดีกว่าปิดบังนะจ๊ะ ความลับไม่มีในโลก <laughs> แต่ก็น่าสนใจมากๆ และตอนนี้ค่ะ เราจะมีความลับหรือว่าเราจะโกหกไม่ได้แล้ว เพราะว่าอันอยู่ที่หน้าศาลเจ้าตรงนี้คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย เรามาดูถึงข่าวที่ 2 ของเราในวันนี้ดีกว่านะคะ ซึ่งตอนนี้มีสมาร์ทวอชค่ะ ชื่อว่า Neptune Pi นะคะ เขาบอกว่าเทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนเลย เอ๊ะ สมาร์ทวอชตัวนี้จะเทียบเท่าได้ยังไง จะเก๋กุ้ยขนาดไหนไปดูข่าวนี้กันเลยค่ะ
สมาร์ทวอชดังกล่าวนี้มีชื่อว่า Neptune Pi ค่ะคุณผู้ชม เป็นนาฬิกาอัจฉริยะตัวแรงที่มีความสามารถหลากหลายด้าน ตัวเครื่องทำจากวัสดุที่มีความคงทนแข็งแรง มีหน้าจอสัมผัสแบบกระจกขนาด 2.4 นิ้ว ให้ภาพที่สวยคมชัด ใช้ชิปประมวลผลแบบ Dual Core นะคะ ความเร็ว 12 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ด้วยการประมวลผลทำงานแบบรวดเร็วทันใจ พร้อมกำเนิดความจำ 64 กิกะไบต์ เก็บเพลงหรือว่าภาพยนตร์ได้มากมายเลยนะคะ และสามารถทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Android ค่ะ ทั้งนี้นะคะ พายเชื่อมต่อการทำงานด้วยสัญญาณบลูทูธ Wi-Fi และสัญญาณโทรศัพท์แบบทั้ง GSM หรือว่า 3G และ 4G มันจึงสามารถใช้งานกับอินเทอร์เน็ตจากทุกที่ โดยการโทรเข้าโทรออกได้ตัวเอง โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างใดเลยค่ะคุณผู้ชม สมาร์ทวอชเครื่องนี้นะคะ ครบเครื่องเลย Neptune Pi เริ่มการจับจองไว้นะคะ โดยราคาเรือนละ 335 เหรียญสหรัฐ หรือว่าประมาณ 10,800 บาทบ้านเรานะคะ ใครสนใจก็สามารถจับจองได้เลยนะคะ ทั้งนี้ค่ะเขาบอกว่าด้านหน้าจอค่ะ มีการใช้งานวิดีโอคอลและสามารถมีกล้องขนาด 5 ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช LED รวมถึงโปรแกรมนับจำนวนก้าวเดินจำนวนแคลอรี่ร่างกายของเรานะคะ แน่นอนค่ะสำหรับใครที่ห่วงสุขภาพหรือว่าชอบนาฬิกาที่แบบอัจฉริยะแบบนี้นะคะ สามารถสั่งจองหรือว่าเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ neptunepi.com ได้เลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ ใครสนใจนะคะ คุณผู้ชมค่ะก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะของ neptunepi.com ได้เลยค่ะ ก็น่าสนใจทีเดียวนะคะกับ Smart Watch ตัวนี้ค่ะ ทีนี้เราเข้ามาในศาลเจ้าแล้วแหละ นี่อยู่ด้านหลังด้านในนะคะ ก็จะมีศาลเจ้าให้เราได้ไหว้กันนะคะอุ้ยคุณผู้ชมที่นี่แบบอากาศดีแล้วก็สงบนิ่งมากๆเลยอ่ะเราไปพูดถึงข่าวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ข่าวต่อไปนี้โอ้โหอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นพอดีเลยคุณผู้ชม ประเทศญี่ปุ่นเขาได้ทำลูกควิดดิชค่ะคุณผู้ชมที่บอกว่าเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยทำให้เป็นจริงขึ้นมาได้แล้วก็ใหญ่กว่าเดิมด้วย เราไปดูกันดีกว่าว่าจะเหมือนจริงขนาดไหนไปกันเลย
เรามาดูเรื่องราวสิ่งประดิษฐ์ของประเทศญี่ปุ่นกันบ้างค่ะคุณผู้ชมแหมก็เรามาดูกันดีกว่าว่าชายชาวญี่ปุ่นสร้าง Hoverball ลูกควิดดิชเสมือนจริงแบบในแฮร์รี่พอตเตอร์ ใครจะไปรู้ล่ะคะคุณผู้ชมค่ะว่าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องแค่จินตนาการอีกต่อไปแล้วนะคะ เมื่อมีนักประดิษฐ์ชาวญี่ปุ่นคนนี้ เขาได้นำต้นแบบกีฬาสุดฮิตของชาวฮอกวอตส์นะคะ อย่างควิดดิชมาพัฒนาให้พวกเราได้เล่นกันจริงๆแล้ว เรามาดูค่ะกับเจ้าลูกบอลควิดดิชที่มีชื่อว่า Hoverball นะคะ เป็นผลงานคิดค้นของจุนเลกิโมโตะนะคะ และเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยโตเกียว เขาเลือกใช้พลาสติกที่เป็นวัสดุหลักในการผลิต เนื่องจากมีน้ำหนักเบาเหมาะกับการใช้งานนะคะ เจอได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นการหมุน เตะตี หรือว่าบินสู่ที่สูงนั่นเองค่ะ ส่วนภายในลูกบอลนี้นะคะ ก็เป็นที่ซ่อนของใบพัดขนาด 90 มิลลิเมตรเป็นจุดสำคัญนะคะที่ทำให้อุปกรณ์ชิ้นนี้บินได้นั่นเองค่ะ เมื่อมีการเปิดตัวการใช้งานค่ะ ลูกบอลจะสามารถลอยตัวอยู่ในอากาศ เปลี่ยนทิศทางไปมาได้อย่างอิสระเลย รวมถึงสามารถบังคับให้หยุดหรือว่าลดความเร็วลงได้นะคะ ในกรณีที่ผู้เล่นเนี่ยเป็นเด็กหรือว่าผู้สูงอายุ หรือว่ามีความบกพร่องทางร่างกาย นอกจากนี้ค่ะ ทางผู้ผลิตเขายังเปิดช่องให้นักออกแบบเกมคนอื่น ปรับปรุงโปรแกรมเพื่อให้ลูกบอลเคลื่อนที่ตัวนี้นะคะ เหมาะสำหรับกีฬาแต่ละประเภทได้อีกด้วยค่ะ ยังไงก็ตามนะคะ โปรเจกต์นี้ยังคงอยู่ในช่วงพัฒนาและปรับปรุง ซึ่งอนาคตค่ะจะมีทั้งผู้ผลิตตั้งใจจะสร้างให้ Hoverball ชิ้นนี้กลายเป็นกีฬาชนิดใหม่ในยุคไซเบอร์ด้วยล่ะค่ะ
ศาลเจ้าแล้วนะคะ เรามาชมดอกทิวลิปที่อยู่ข้างทางโอ้ยแค่ดอกทิวลิปก็สวยแล้วสีสวยมาก เดี๋ยวเสร็จรายการอันนั้นจะขุดกลับบ้านเลยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขาว่าไม่ดีนะคะไม่ดีนะคะ ดอกไม้ก็ควรจะอยู่ในที่ที่ดอกไม้ควรอยู่อะไรแบบนี้ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงปรับปรุงนะคะ ของลูกควิดดิชตัวนี้นะคะ ก็แหมแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ก็ถือว่ามีอิทธิพลเหมือนกันนะ เอาล่ะ ทีนี้เราไปพูดถึงข่าวต่อไปกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นช่วงแนะนำเกมนะคะ คุณผู้ชม เราไปดูดีกว่าว่าเกมเกมนี้สนุกขนาดไหนนะ ไปดูกันก่อนยังไม่บอกชื่อ ไปเลยค่ะ ขอชมดอกทิวลิปก่อนนะ
ช่วงนี้นะคะ อันอันขอแนะนำเกมให้กับคุณผู้ชมได้เล่นกันค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบเกม Minecraft นะคะ และ Pixel Gun 3D เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย แม้ว่าจะไม่สามารถเล่นได้อย่างอิสระ แต่ถ้านับว่าเฉพาะการสู้รบแล้วนะคะ ว่าทำได้ดีไม่แพ้กันเลยละค่ะคุณผู้ชม โดยเฉพาะกราฟิกที่เรียกว่าถอดแบบกันมาเลยยังไงอย่างนั้นเลย เกมนี้นะคะ ผู้เล่นไม่จำเป็นต้อง craft item ค่ะ สามารถลงสนามประลองฝีมือกันได้เลย สามารถเล่นเกมให้เลือกหลากหลายแบบทั้งแชมเปี้ยนหรือว่า Survival นะคะ รวมถึง Multiplayer อย่างเล่นกันแล้วนะคะ ไปหาดาวน์โหลดกันเลย ก็ไม่ว่าจะเป็นระบบ iOS และก็ Android สามารถใช้งานได้เลยค่ะ
Pass all the locations, get stars and coins. You have only one goal.
โอ้โห คอลเลคชันเยอะมาก คุณผู้ชมค่ะ นี่ร้านมูจิ Made in Japan ของแท้ ๆ เลยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศเข้าห้างกันบ้างนะจ๊ะ ตอนนี้เพราะว่าด้านนอกออกจะร้อนกล้าพูดว่าร้อนเนาะ องศาแบบประมาณว่าแค่ 10 กว่าเอง คุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกม Pixel 3D สักครู่นี้ที่อันแนะนำไปนะคะ ก็ โหลดมาเล่นกันได้ที่ iOS และก็ Android นะคะ แล้วสำหรับข่าวที่ 5 ของเรานะคะ ขอวางก่อน นี่จะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้นะคะ Twitter เนี่ยเขาได้เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ใหม่นะคะ เอ๊ะ แต่ถ้าว่าหน้าตาคล้ายกับ Facebook มาก ๆ เลย เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูของดีกว่า ไปดูของดีกว่า
ทวิตเตอร์ประกาศผ่านบล็อกเปิดตัวหน้าโปรไฟล์ทวิตเตอร์โฉมใหม่ เปลี่ยนดีไซน์ต่างไปจากของเดิม ที่มีกลิ่นอายของการออกแบบ Facebook และ Google เข้ามาผสมผสานนะคะ โดยรูปแบบโปรไฟล์ค่ะจะถูกแสดงอยู่ที่ด้านซ้ายบน และข้อมูลส่วนตัวจะแสดงที่แถบด้านซ้าย พร้อมทั้งสามารถใส่รูปภาพ cover ด้านบนได้ ส่วนการแสดงทวิตต่างๆนั้น จะถูกปรับเปลี่ยนจากการแสดงแบบเรียงจากบนลงล่างเป็นการรูปแบบการ์ดแทนนะคะ ส่วนการใส่ภาพพื้นหลังนั้นจะถูกตัดออกไปค่ะ และจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจดังนี้ Best Tweet แสดงทวิตที่มีคนเข้ามามีส่วนร่วมเยอะ อย่างเช่น Let's Tweet หรือว่า Favorite โดยที่ทวิตนั้นจะมีข้อความใหญ่เพื่อทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายต่อการค้นหานะคะ ต่อไปค่ะ Pinned Tweet สามารถปักหมุดทวิตที่อยากให้คนอื่นสนใจไว้บนสุดของหน้าโปรไฟล์ของเราได้ด้วย และในส่วนต่อไปนะคะ Favourite Tweet ค่ะ สามารถเลือกดูทวิตในหน้าโปรไฟล์ได้ ไม่ว่าจะเป็นดูทวิตอย่างเดียว ดูทวิตพร้อมรูปภาพหรือวิดีโอ และดูทวิตในการตอบกลับ reply นั่นเองค่ะ ทั้งนี้นะคะ หน้าโปรไฟล์ Twitter แบบใหม่นี้ เริ่มทยอยปรับให้ผู้ใช้งานได้แล้วนะคะ โดยส่วนใครที่ยังไม่ได้มีหน้าโปรไฟล์แบบใหม่ตัวนี้ ก็อดใจรอกันไปแล้วกันนะคะ คาดว่าอีกไม่นานค่ะ เขาจะปรับเปลี่ยนเป็นแบบใหม่กันทั้งหมดเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ
ดอกไม้สวยจังเลยสดมาก เอ๊ะของปลอมหรือของจริงนะ หน้าตาสวยๆอย่างเราเป็นผู้หญิงที่แบบว่า สมหวังกับความรักอย่างเราก็ต้องเอาสีม่วงแล้วกัน อุ้ยอันนี้ดอกอะไรก็ไม่รู้อ่ะคุณผู้ชมทำไมดอกไม้สวยแบบนี้นี่ อันนั้นให้คุณผู้ชมนะคะ โอเคไหม แล้วก็วันนี้ค่ะ หมดเวลาของรายการ B-NEWS ของเราแล้วนะคะ คุณผู้ชม ข่าวเมื่อสักครู่นี้ก็จบไปแล้ว ก็ถือว่าหน้าตาคล้ายจริงๆแหละ อันนั้นก็ถือว่าเอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ กับ5ข่าวในวันนี้กับรายการ B-NEWS Special ค่ะ ก่อนที่จะลาคุณผู้ชมไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ ขอให้ดอกไม้ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ เป็นสีสันที่สวยงามนะคะ แล้วก็ส่งต่อให้คุณผู้ชมผ่านหน้าจอผ่านกล้องที่อันอัดไว้จากญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกับรายการ B-NEWS ได้ใหม่ครั้งหน้าวันนี้อนันลาไปแล้ว ขอเข้าไปดูหน่อยว่าจะมีดอกแบบว่าอะไรที่เข้ากับเรา ดอกอะไรเสียบไว้อยู่ในรู ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ